ตัวมาก่อน
มามาสิโจมมา
เบิ่งเด้อฮ้อนเด้อเอาวางลงอ่าน
โอ้โห โอ้โต
เอาเอาธงมันธงมัน
โอ้โหฮ้อน
หูหูเย็นหูเย็น
อืม บายหูแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้
เฮ้ย
บายหูวันบาย ยังบ่ได้เปิดนั่นบ่ เปิด
ใช้อาจารย์
เฮ้ยเปิดเลยเด้ อ่ะ
งุมงุมกระต้งกันอยู่สองคนเป็น
เอาเปิด อืม <laughs> กราบสบายดีพี่น้องเนาะ
อาจารย์เข้าครัวเองด้วยมื้อนี้ อยู่บ่
จานบ่ไหว
หิว กิน กินก็กินมาม่าของเวียดพี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะ
มันนั่นแหละ
จุมเจ้าก็หิวอยู่บ่
มัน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 
หิวบ่จุมเจ้าก็ได้
โอ้ อยากเลยอาจารย์เนี่ยแซ่บอยู่ไหนของอะไร
บ่ เนี่ย
อืม ให้บ่ไล่ไปซื้อเมื่อกี้นี่
เป็นอะไรติ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
คอยกับ แซ่อันนั่น มีดได้บ่อะไร
อืม
ใส่แขวแล้วเนี่ย
อืม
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 โอ้ต้มหมูพริกใส่น้ำ
ครับดี
แม่น แม่นบ่หมูพริกนี่เอาเอากินกับมันอะไร
อ่าเพิ่นจะกัดนี่เบิ่งนี่
อืม มีกะปิก็คืออยู่ มาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เหลือห่อเฉพาะแล้ว
อาจารย์หมอบ่น้อยพุ่นบ่
หม้อน้อยพอแล้วบ่อะไรนี่ขอเบิ่งน้ำมันนี่ เต็มหม้อเลยเห็นบ่ โหโอ้ย โอ้ย โอ้ เห็นหม้อไหม
เป็นหมอจ้าเออนั่นแหละคือนี่ข่อยว่า
เออ
ตัวมาก่อน
มามาสิโจมมา
เบิ่งเด้อฮ้อนเด้อเอาวางลงอ่าน
โอ้โห โอ้โต
เอาเอาธงมันธงมัน
โอ้โหฮ้อน
หูหูเย็นหูเย็น
อืม บายหูแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้
เฮ้ย
บายหูวันบายหู
เกือบไป
โอเคเฮ้บัดนี้ อืม เออ หมอใหญ่บ่ใส่เจ้าก็เนาะโอ้ยบ่ได้เอ้ย
อืม
ได้ยินว่าบุญมาบ่ให้ใช้น้ำหลายน้ำบ่พอเด้
บ่น้ำน้อยพ้น
บ่นะเบิดคือเก่าได้
หลายอยู่น้ำข้าวต้มเนาะ
อืม
เอาอีกก็
อยู่ในเฮือนก็มื้อนั้นซื้อมากินก็ว่าติดใจเลย
อืม
กินกินมีเวียดโอ้ยว่ะ
นี่ล่ะเอาล่ะ
โอ้โดยโดย อืม อืม โอ้มือขอเจ็บเลยบัดนี้
จาน จะเบิ่งขนาดถุงยางยังเปื่อยค่านี่
ป่านนั้นยังอยากงั้นเนาะโอ้ยเจ้ายาเฮ็ดได้มันฮ้อนนะ
โอ้ มือขอยดีแต่ข่อยบายหูทัน บายหูบ่ทันนี่เรียบร้อย
ช่วยได้บ่
ซอยได้เลย
เออ
หักแสบอยู่ตอนนี้นะ มันก็บ่
หูเย็นหูเย็น
แม่น แต่พ่อก็เจ้าจะมักบายหูเนาะ
ใช่ป่ะตัวนี้ ใส่ลงบนแล้วเนาะ
แต่รวบหมกตัวนะ แซ่บคือกัน
อืม
ตัวให้ไปเอามาใช่เหรอ
ปล่อยให้ชื่อมา
อืม แม่นบ่ เจ้ามาแต่นาจะบ่
บ่
ของไผซะ
จัก
ใจ ช่างว่าแต่
จักบ่วงอยู่ใช่บ่
เอ้ยเอาเอาไผคือดีนี่นะ
คืนนี้บ่ล่ะ
เออ
ใช่บ่หุง
ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยติ
ใช่บ่หุง
แต่มาหุ้งอีก
เอ้า
ว่าเด้อ
ขู่จ่วจ่วใช่
บ่สำนึกก็พอละ โอ้คักแล้วบาดนี้ ฮะ คนละบ่ คนคนคน คนคนคน
มึงบ่ชมบังนาวบีบใส่
โอ้ส้มแล้ว
ฮะ
ส้มแล้ว
ลองมันก่อนลองก่อนหาเห็นบ่ข่อยเว้าอยู่ปานนั้นยังบ่อยากใช้น้ำอีก
เบิ่งก่อน
ใส่น้ำอีกนี่
เพิ่มน้ำอีกข่อยว่า
จำนั้นจำนั้นมันยังหน่อยติ
แม่นเพื่อเฮาสดนี่
เดี๋ยวน้ำใส่ก่อน
ไปเด้มาเฮ็ดอยู่นี่ติ
กินต้มมีนี่ว่า ลอยฮอดพุ่นน่ะ
เลย
กินต้มหมี่ติ กินต้มหมี่ลอยไปฮอดพุ่นเนาะเจ้าแตว อืมพอบัดนี้นะ
คันอยากให้นัวใส่ตัวนี้ลงไปน้ำ
โอ้ยถึงนัวจะน้ำบ่
ใส่ไปน้ำ
อ๋อ
บ่หลายเฮ็ดคักแล้วบ่
ตาลพอกหน่อยหนึง
จะบวง
อาจารย์คนคน
ปรุงแบบนี้รสเนาะเฮ้ย
จังนี้นี่
โอ้ บักพริกกะเต็มอยู่ ถ้าเราว่าบ่าวลายเฮ็ดบาน
ใส่ว่องนาวนี่
ใจสู้หน่อยนึงบ่ชมอยู่บ่จะเจ้าชิมน่ะ
บ่
บ่ชมก็ปาดใช้
ใช้มีดเลยแต่
มันสิพอแล้วเด้มันสิสุกเกินไปแล้ว
ปรุงเลยปรุงเลย
อ่ะปงปงปงฉัน
เดี๋ยวพักเดี๋ยวพัก
โอเคโอเค
ใส่ตัวนี้กัน เอาอีกบ่น้ำ
อืมอายถอนถอนบัดโอ้คุณรู้ตัวอยู่
แม่น
คักแท้นี่
คนกรุ๊บ
หอมหุยหุยมาเลย
ใช่บ่ตัวนี้
ฮะ
ใช้เอหมูใช้ปั้นปรุงเพอแท้นี่
เอ้าเพอได้น่ะ
เออซีปรุงก่อน
มันบ่เปรี้ยวก็ใช่ตัวนี้
เออได้อยู่ นัวอยู่บ่อาจารย์
ได้บ่อาจารย์
อืมนัวอยู่
นัวแล้วก็ยาเท่านั้นแล้ว
นัวแล้วพอบ่
พอแล้ว ไผบ่พอกับจังปรุงเอาเองบ่เลย
อืม
แบบว่าตากินไผกินมันเนาะ
เอาเอากลางๆไว้ก่อนว่าซั่นซะ
แม่นเอากลางๆแบบว่า โอ้ไปปิดแก๊สผู้บัดนี้
โอเคได้แล้วบ่
แม่นได้แล้ว
อ๋อ ต้องขุนรู้ตัวอยู่
เรียบร้อยแล้วอ่ะ อ๋อโทษบัดนี้มาแล้ว
เจ้าอย่าจับได้อาจารย์ฮ้อนอีกได้น่ะ
โอ้คำขอมเท่านั้นเรียบร้อยเลยน่ะ
โอ้ โอ้ฮ้อนเลยว่ะ
ฮ้อนดีได้
ใช้อัน
ใช้อันแนวจับบ่มีบ่วะ
มีเขาก็ดีเด้
ถึงมีอาจารย์ฮุบไป
ถุงมีขอเอาไปถิ่มมาแล้วนี่นี่นี่
นี่นี่
ถุงตัวนี้
เอาใบไม้
บ่อยู่ตัวนั้น
เออ
ใบไม้ก็ได้เลย
ปอ ฮ้อนอะไรได้
ทางไหน
ใช้ถ้วยได้ป่ะเนี่ยพูดแล้ว
โอ้ยเจ้าจ้อยเอามาแม่ง
แม่นบ่
เด้อเด้อ
มาเด้อ
เอิกเอิก
มามาเงา
เด้อ
ลงมี
ไปบ่ได้นุ่มสี่มือขึ้นเด้อบ่ซั่นเด้อ
มาเด้อมาเด้อ มาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใหญ่เลยมาเด้ออ้ายเด้อมาเด้อมาเด้อกินมะมี่บ่ซั่นว่า
กินมีกินมี
เอายาวมาเด้อ
ไผบ่พอยังจะปรุงเอา เนาะ
เอา
อ๋อโทษพี่น้องเอ้ยโอ้
ลงมือ
ดูย่อยมีหยังบาดเนี่ย เกิดเหตุการณ์ ระหว่างตัก มันมันอยากกันนั้นยุบแต่เฮิงแล้ว
จองบิดเบี้ยว
จองตัวนี้นะ โอ้ดึกลีนี่
โอ้ไวดีเนาะโหดพี่เด้อไป
มีเวียด
อือหือ
โอ้เราก่อน กำลังเทแก้การเบิ้ลนี่ก็จากนี้ ตะเวนตกดินนี่ก็ว่าแล้ว
แล้วนะ
ลี
คันสิบ่แล้วก็ทางนี้นะ
อืม
เฮ้ยบ่บุญไปใช้บ่ล่ะ
มาสิตากให้
เขาว่าแชนกลับนะบ่
แม่นกลับแล้วโอ้พี่น้องเอ้ย
เอาสาวจ้อยเอ้ย
บ่ได้หักซ้ำ เอาบ่เอาเนาะ
เอา
เอา
เมาได้เราจะนำมันถือถ้วยอยู่
น้ำกินวะ
<laughs> กินข้าวตอนนั้นหิวอีกแล้วเนาะมันมันแป๊บๆได้พี่น้องเอ้ย พอบ่ซำนี้เอาจ้อย โอ้น้ำน้อยโพดเป็นความมาตูนแล้ว
เอาค่อยว่าอยู่บ่เชื่อค่อยอยากชดมันบ่ได้มีจำนั่นน่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวได้ใส่เหยบัดนี้เอ้า
ใจ
เบาไร
เฮ็ดหยัง สูตรนี้เลยบ่
เราเคยกินแบบนี้
โอ้ข่อยกินฮอดเด้สมัยเฮียนพี่น้องเอ้ย
เนาะ
อีหลีเนาะบ่ได้เนาะ
ต้มต้มใช้กับข้าว
เออเว้าเรื่องเฮียนนี่นี่พร้อมกันได้ก็บ่ได้นี่
จานสลดติ
อ่า
หากบ่แพ้เพิ่นดอกเรื่องเรื่องเรื่องเฮีย
พอแล้วอาจารย์
พอบ่
นเก่งนี่
พอตูน
เอาอะไรเก่งวะ
เก่ง
โอ้สุดเฮียนพร้อมกันเด้เจ้าจ้อยเอ้ย
เก่งตีนต้มขาม
เฮียนพร้อมกัน
อืมให้ประธานก่อน
อืมตักมาโลดจานเด้
อยากได้น้ำมันเลยครับ
น่ะมันเทแล้วเทแล้ว
ฮะ
มาเด้อมาเด้อ
อืม
มามามา
สำบาย
นี่
สำบาย
โดย
บอก
สบาย
มามา
กันท่านได้สำบายดีได้นี่เนาะ
อืมสบายดีพี่น้องนี่เอิ้นนี่เด้อพี่น้องกินข้าว
สบายดี มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยกินกับต้มมาม่า
ข้าวกินมี
โอ้ยสบายดีเนาะ
มี
ตั้งให้มาบุญก่อน
สบายดีเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
ข่อยก็ใส่คือสแตลกันข่อยก็
ว่าเด้อเกยหมู่จานนั้นเด้อบ่
นี่นี่เด้อนะ
ฮะ
มีเวียดบ่
มีเวียดได้
นักเครื่องนะมันเอ้าอาจารย์มาอยากตัวนี้ข่อยถามนะ
จะกินมีเวียดจัง
ได้ก็ได้ ยะยันอย่าบ่าโว้ยนะ
อ๋อ อืม เฮ้ยอ๋อ
เอาน่ะ
เด็กของเจ้านั่นแหละนั่นแหละ มา มาเด้อพี่น้องเด้อเอา
เอาไปเว้ย
ขอเวลากินก่อน
โดย
โดย อ่ะพี่น้องเอ้ยหลังจากที่กิน ข้าวแล้วพี่น้องเนาะอ่าโมเมนต์ข้าวดอกพี่น้องกินมาม่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางทีมงานกับ พากันอิ่มเลยเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้องเนาะ อ่าอ๋อมาบัดนี้พี่น้อง กำแพง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ๋อได้เจ็ดด้านเลย ไวดีนี่ สบายดีอีกทีหนึ่งเด้อพอเด้อ โอ้ไวเนาะ มือนี่จักว่าแล้วอ้อมือนี่ได้เฮ็ดอยู่บ่
พักไปของแห่งงานสามัคคี
อืม ยุกเสาบ่
หา ยกเสาตั้ง
ตั้งเสาโรงเรียนเนาะ
เสาโรงเรียน
ก็คือแบบ เอ่อเพิ่น เฮ็ดโรงเรียนใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเสาหาต้นได้พอเนาะ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ มือนี่คือแบบอยู่พุ่นเบิดมือเลยบ่
แน่นเท่าแล้วแล้ว
อ๋อ
แล้วจึงจะได้ง่ายมากมันบ่แล้วก็อยู่หันก่อน
โดยโดย อ่ะ <coughs> มื้อแรกนี่จะว่าด้านนี่จะว่าอยากแล้วบ่จักเนาะ
จังว่า
เลาะลงไปนี่เนาะ
โดยมันก่อน
พอ ก็พี่น้องเอ้ยแป๊บเดียวหนึงเนาะเพิ่นพี่มาฮอดพี่เลย โอ้ทาง ประตู คำ สวัสดีตู้ เฮ็ดหยังกันนะ
ใส่ต้มกบใส่ไข่กบ
ตุ่มกบ
อันนี้ใส่ต้มให้มันมันเข้า
เห็ดเห็ดแบบใดเนี่ยนะ
ใส่เนื้อมัน พลอยมันพักเนื้อใส่ เอากบเข้าต้ม
อ๋ออันนี้อันนี้เห็ดพลอยบ่นี่นะ
นั่นแหละ
อ๋อ
มันมันคือว่า
แงบ แงบเนาะ
อืม
แงบมันอยู่ฝั่งไทยเพิ่นสิฮ้องแงบ
เออ
อยู่ลาวฮ้องฮ้องตุ่มกบตุ่มกบแบบว่าเพิ่น
ใส่กบ
อันนี้มันมีลายนี่เข้าไปเต็มเลย
โอ้ยแต่เก่าคือสามสิบสี่สิบพุ่นแล้ว
เต็มบัก สามสี่สิบโต
เราก็ช่วงมันลาย
อ๋อ
เออ
ไงลิสตุ่มเลย
เจ้าเห็ดใหญ่จำได้ตุ่มสามสี่สิบโต
แต่เก่าแต่เก่ามันอันนั้นแต่เก่ากบมันลาย ใช้แบบกล้องนี่
สามตำสามตุ่มกอง
เออ
ปักใหญ่เลยติ โอ
มันเข้ากัน
้
แต่เก่ามันกบมันลายแต่เก่าดีมันมันบ่ลาย
กูเมื่อนี่โตหนึ่งก็หายากเลยติ
โอ้ยแอบพอได้กิน
พอได้กินอยู่เนาะ
แต่เก่าว่ากบลายแต่เก่าแต่เสียเสียพุ่นเลยชาวมือใส่
อ่า
มาเอาเท่าเดียวเต็มเต็มของ
อืม
เต็มของใหญ่ยังบ่บ่เหลือมันเข้าเต็มยัด
โอ
ดักโอ้อกมันเห็นมันเข้าเอง
้ มีแต่โตใหญ่ๆเลยติ
ใหญ่น้อยมีหมด
ใหญ่น้อยมีเบิดตะกี้แต่ก่อนมันลายอยู่แล้วกบเนาะ
มันลายแต่เก่ามันลาย โตนึงเข้าตัวนึงเลยแล้วเขาได้เข้าตัวนึงเลย
แต่กูเมื่อนี่ยากแล้ว
มันติดกระโกกใกล้ๆมัน
อืม
ผู้ยักมูลเข้ามันแล่นมันนำกัน
อ่า
น้ำในน้องมึกลายบ่
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
นำ
ตู่คำ
แต่ก็อ่อนน้อย
ดุอยู่
มันจะกิน
อืมคนใจดีผู้หนึ่งได้นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้เผาถ่านบ่ตุ
ยังท่าเข้าปั้นข้าวหักแล้วมื้อนี้
ได้จักสอบเขา
โอ้ก็ได้ก็พอเล็กพอน้อยพอได้กิน นั่นแหละ
ฮอดบ่ร้อย
บ่ฮอดข้าวมันใต้พายหมด
อ๋อหกเจ็ดสิบ
ใช่ บ่จะสิบมันจะห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดสอบ
จ้ะ
อืมเอ้าสายโสดกินบ่เบิดติ
เดี๋ยวแบ่งลูกหลานไปกินน้ำ
ลูกหลานไปกินนำ
เขาไปซอยด้วยจ้ะ
อืม
เขาไปซอยให้เขาชอบไปชอบ
อืมอืมอืม
ปุ๋ยเขาอย่างเขา ยามันพอได้พอได้กิน
โดย
จะเกี่ยว
ดีแล้วมีลูกหลานยังมีลูกหลานซอย
บ่ได้อด
โดยโดย
ลูกหลานก็หาอื่นเฮานั่นแหละดีเอาดีใจดีดีใจเขาก็มานำ
อืม อืม โดยโดยอ่ะไอ้ตู้เพิ่นเฮ็ดซะเนาะ อ่าเฮ็ดอันพลอย เจ้าเอาเหยื่อหยังใส่
เอาหัวปะเอาปลาซิว
เอาปลาซิวบ่ตู้
จ้ะ
คือกันเนาะสายอยู่บ้านก็เอาปลาซิวใส่คือกัน
ปลาซิว
บางทีก็กระปู
กระโปงเบี้ยเข้าบันได
กระปูมันบ่จะกินมาแล้วเนาะ
บ่แล้ว
แต่ซิวเน่านี่มักคักกบเนาะ
มันข้าว
อืม
ชาติมาเลยพาพักอะไรอย่างเงี้ยมันข้าวมันเข้าไปกิน
อ่า
หนังว่องเมินกันมันเข้า
อ่าเมื่อนี่เจ้ากายมานี่บ่
ก็เขาได้แต่แรกได้ว่าบกอยู่หน้าพ้นแล้ว
อืม
ถึงแล้วมาคั่วกินอยู่หน้าพ้นแล้ว
ครัวกินอยู่นาเลยติ
เดี๋ยวต้มกินอยู่พ้นแล้ว
<laughs> อ้าว <laughs> ถือเลยครัวกินอยู่นาพอเราอ่ะโอ้ยเนาะคักเด้โตนี่ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อนี่แล้วบัดนี้ โอ้ คำนี่ก็น่าสิเซ็ตนะบ่อนนี่เนาะ เพราะว่ายังเหลืออยู่หนึ่งสองยังเหลืออยู่สองสองล็อกพี่น้องล็อกล็อกนี้เราก็ก่อขึ้นแล้วเนาะ อืมพี่น้องก็คือเพิ่นก่อขึ้นแล้วแบบบัดแล้วเพิ่นก็เทคานให้พี่น้องเนาะโอเคเทคานทับสิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะอัปเดตให้เบิ่งนำกันอ่าเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าทีมนี้เพิ่นจวดจาดไวพี่น้องเอ้ยไปใส่พี่น้องเอ้ยเนาะขอโตแล้วเด้อพี่น้องเด้อโดยสบายดีอ่าโต
ว่าจังได
สิกลับแล้วบ่
มาสั้นแหล้วก็เลยแวะมาเยี่ยมทั้งนี้กันน่ะ
อืมทางนี้ก็พุ่นแหละค่ำๆพุ่นแหละจังสิได้ออกมือ
มาผู้เดียวบ่มื้อนี้
แม่นเมื่อวานก็ผู้เดียว
โอ้โอ้
มาผู้เดียวคุมื้อ
โดยพักแล้วงามไว้อีหลีอันนี้
แม่นแม่นแม่น
ฮะ
คักเนาะ
บ่ได้มาเช้านี้มาตอนแรกนี่งามเลยนี่
ว่าผักอันนี้ลาวพออันสิได้คั่นส้มแล้วเนาะ
ผักอะไร
ผักบัวนี่ไหม
ผักบัวนะ
แม่น
อ๋อมันยังน้อยอยู่มันใหญ่ก็สอยเอาใบมัน
แม่นแม่น
โอ้ผัก
จักหน่อย
นี่ตัวนี้พ่อขั้นสุก
อืมเออนั่นน่ะ
ผักกาด
แบบว่ามันถี่หลายมันก็แบบเนาะมัน
แม่นมันใหญ่เลยยกออกเลยขั้นสุก
แม่นเอาออกเอาออกอันได้หลายแล้วสาวแต๋วเอ้ยเพราะว่ามัน
อีกจักสี่ห้ามื้อ
มันถี่หลายมันก็บ่คักปานใดมันสิ
สี่ห้ามื้อก็
มันสิน้อยมันสิเป็นเข็มเนาะ
แม่นนั่นแหละ
เป็นเข็มหลาย
โอ้
อืม
ใหญ่ไว้อยู่เลยว่า
เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาคือว่าใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบาด <laughs>
มันใหญ่กลางคืนได้
มันใหญ่ไวเลยได้ยอมรับว่ามันใหญ่ไวพี่น้องมื้อนั้นเบิ่งก็ว่ายังน้อยๆอยู่พวกผักบัวผักบงน่ะคืออันนั้นเลยอันเพิ่นหว่านในอันน่ะเด้
พันธุ์ผสม
พวกเด้ข่อยเอามาให้ลาวมื้อนั้นน่ะไอ้พวกไอ้
อิหยัง
ดอกดาวเรืองน่ะเต็มอยู่เห็นบ่
กับดอกตัวนี้
กับดอกอันนี้บานชื่นนี่ออกเบิดเลยเนาะ
โอ้ดอกบานชื่นบ่ชื่อมัน
แม่นดอกบานชื่นนี่นะ
ปนกันเลย
โอ้คุใช่อีกก็ได้
บัดมันใหญ่เจ้าก็เอาไปปลูกตามหิมหัวที่ว่าอันเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดหัวแล้วเรียบร้อยบ่ต้องอันนั้นแบบว่าแม่นเอาปลูกเลี้ยงไปเลยบาดนี้เนาะ
อันนี้ได้สาเบิ่งแน่กงมาอึเรานะแต่ละคุ้มนะเจ้าเบิ่งแน่
ก็ม แม่นกมะอือก็ต้องย้ายออกเพราะว่ามันหลายมันก็อันนั้นมันถี่โพด
ย้อนออกเอาแต่ต้นใหญ่
ย้อนออก แม่นเอาไปปลูกบ่งโอ้อ้อมไว้แถวนั้นแหละก็บ่ยากดอกบัดนี้นะมีแต่เอาไปปลูกโลดหลังบ้านเจ้านะ
มันลามขึ้นนี่แหละ
แม่น
ขายยอดมันยามแรกนะ
โอ้ได้การเอาแหละหมากก็ขายได้แล้วแหละเจ้า
หม่องนี่ว่าอันได้เก็บเงินวานนี่
ฮะ
ฮะแจนี่บ่โอ้
เงินมาแต่ไส
จักแล้วเห็นสแตล
เงินไผเหีย
เก็บเงินอยู่นี่ว่า
จักพัน
ห้าแสน
ห้าแสนพุ่นน่ะ
ห้าแสนกีบ แท้บ่ ปอ ของไผเด้เนาะจะว่าหาก็ถึกบ่จัก
ไปบุญ
ฮะ
สาบุญสาบุญเล่าบ้านนั่นเด้
ห้องไปบุญ
ไม่เชียวเรา
ให้ เปิดบ้านสะใภ้
เออเซอร์ไพรส์ติอืม
โอ้ ยสิเบิ่งอยู่
เออเห็นเห็นเงินโอ้ติ
เออว่าเงินเที่ยวนั่น
เออ ตกใจได้เนาะชาแตว
เลย
ว่าเงินไผมาเหียอยู่แถวนี้เนาะ
ก็เฮ็ดแต่ว่ายาวยางพัน
อื
คิดว่าเป็นเงินว่ายาวเหรอ
ม <laughs> อ่าดีใจนำสาวแตวเพิ่นเนาะ หมุดงามกับหลายอยู่พี่น้องแต่ว่า เฮือนของสาวแตวนี่เพิ่นบ่เอาไปเนาะอันอ่าพวกผักพวกหยังหั้นนะแต่ว่าเฮือนของน้ำพลนี่เรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า
เลยแบบนี้
เพิ่นหว่านก็คือแบบห่างกันย่างของเพิ่นน่ะเอาไปเบิด
ดีเลย
อันนี้ที่คักที่แน่
ต้นหยังอันนี้
บ่บัดบัดมันใหญ่เนาะเฮ็ดพันธุ์ข้าวปุ้นเนาะสาวบุญเนาะ
ฮะ
เอาผักได้เลยเฮ็ดพันธุ์ข้าวปุ้นเนาะผักหอมป้อมเนาะ
หอมบ่ แม่น แซ่บเลยเนาะ
แซ่บแล้วเจ้า บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง
บ่มีแต่ผักสลัดเนาะแนวอื่นมีบ่
จะบ่ได้ใส่ปุ๋ยว่านี่นะ
มันงามบ่ใช่ก็อยากให้เราใส่
เออ นั่นแหละ แม่นเฮ็ดธรรมชาติโลด
แบบว่า
อืม
ดินมันงาม
ของ ของน้องแตวดินมันงามเด้ใส่
อืม แม่นดินดำเด้
ขี้เถ้า
แม่นดินดำเลยใส่สำนี่ก็เคี้ยวแล้ว
ของ ของน้องน้ำฝนผัดขี้ดินขาว
บ่
โพน
แม่นขี้ดินมันออกงอกๆอันนี้
เออ
เรื่อง
มัน
อันนี้ดินดำ
ดิน
ปลูกหยังก็งามได้ดินอันนี้นะ
แม่น
ขนาดว่ายังบ่ได้ใส่หยังคือแบบเขียวฉ่ำใสเลยเนาะ
นี่เด้นี่เราใส่ขี้ฝุ่นไฟนี่เด้
อืม
มันก็เลยงาม
ดินดำ
นี่เด้ผักบัว
ผักบ้งจะหน่อยก็ได้ถอนกินแล้วจะหน่อย
เลย
ถอนออกแล้วมันงามเนาะ
เริ่มใหญ่
แม่น
งามผักบัว
ว่าหัวเราเนาะไวอีหลีจวดมันนี่สิสิแล้วทางลุ่มนี่แม่น
สิแล้วแหละ
ยังอีกสองผาบัดนี้
แม่นบ่ ไวเนาะย่างไปเบิ่งก่อนเด้อซะ
แม่นยังอีกสองผา โดยโดยไปเบิ่งดูนะ
เดี๋ยวขอโตย่างมาเบิ่งพี่ก่อนเดี๋ยวทางอาจารย์เพิ่นคุยกับทางสแตล
อ่า โดย ไวเนาะสแตนเนาะ
เลย
มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นเอ่อไปออกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่โรงเรียน
สิไปตั้งโรงเรียนเนาะ อ๋อพอดีว่าเบิดบ้านแล้วเนาะ
เลย
มื้อเลิกงามยามดีมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้ออื่นเราก็สิไป
เจ้าก็ไปบ่
ไป
โอ้จักโมงได้พะยอนี่
บ่รู้คือกัน
ประมาณหกโมงเจ็ดโมงแล้วเนาะ
เลย
ประมาณนั้นแหละพี่น้องคือยุคคืนนี่แหละเนาะ คันว่ามาทันนี่ก็คือ เอ่อสิคักพี่น้องเอ้ยเนาะคันว่าตื่นทันหั้นนะ ว่าตื่นมาเราก็ต้องเอาลูกเอาเต้าหั้นนะพี่น้อง เอ่อพังเบิ่งพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเนาะ ทางชาวแตวนี่ก็ไปเนาะชาวแตวเนาะเพราะว่า
เลยไป
ว่าไป หยุกช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะชาวบ้าน ในบ้านดงบางยางแล้วคือสิพากัน ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
ได้โรงเรียนใหม่พี่น้อง เออมันมันก็สิ อ่าโอเคขึ้นกว่าเก่าเนาะโรงเรียนก็ได้ อ่า ไปจ้ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจง เอ่อพ้อกันใหม่เนาะยามค่ำๆพี่น้องคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อวันนี้เนาะ
ต้นดอกไม้
เอาคลิปนี้ก็ขอโตแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปกินข้าวกินน้ำพี่น้องจักบ่แม่นข้าวดอกกินมีพี่น้องเอ้ยสาวแตวแล้วก็ โอ้ หิวคือกันเราก็ว่า <laughs> อ่าพากันนั่งกินเนาะนั่งกินมีกินหยังไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใกล้สิพอกินแล้วเด้อ
แม่นหั้นแหละ ไปเลยเด้อซะเด้อสาวบุญเนาะสาวแตวเอาสบายดีและสวัสดีพี่น้องไปพ้อกันใหม่โดย